สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาผ่อเห็ดซางนะครับเนาะ ก่ำลังจี๋ เห็ดซางก่ำลังออกครับ ฮัลโหล
นี่ ออกแล้วครับ ออกแล้ว โอ้ โทษ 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 สวยๆ
จี๋จัดหมด จัดหมด ระวังโดน
โอ้ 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 จี๋ จี๋
ของลุงก็แม่นเขาแล้วดู
นี่
เห็ดซางก่ำลังออกครับ
เห็ดซางก่ำลังจี๋ครับ ก่ำลังเหมาะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เหมาะนะ
เหมาะเลยเหรอ
นะ ดู
อีกา นี่จี๋เตี้ยๆ แล้วนี่
ยังทะแล้วมันใจ๋เนาะ
ทะแล้วมันใจ๋ ทะแล้วมันใจ๋
เนาะ ดู โอ้โห หมกเหมาะ หมกเหมาะเนี่ย
ยอด ยอด ยอดมาเหมาะ ฮะ
ขลุ่มก่ำลังจี๋ทั้งนั้นเหรอ โอ้
เอาปุ้นนั้น จี๋น้อยเดียวอยู่อะ นะ สุดยอด สุดยอด สีสวยเลย
หมกเหมาะเนี่ยเหรอ ตังลุ่มก่ำลังออกหั้น ลุ่มปุ้น บนซ้ำห้าเหรอ
บนปุ้นเนาะ ก่ำลังออกอะ
มันผูกจะมาจับกว่านี้
ฮะ
มันผูกนี่
มันผูกนี่ นี่หมดแล้วอะ
ละไว้มันได้
มันได้ มันได้
เจ้ามันนัก
เจ้ามันนัก
เจ้ามันนัก โอ้ย เหมาะขนาด
สวย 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 สวย
ไป เดี๋ยวไปก่ออื่นต่อครับ นี่ผมปะนี่มันก่อแล้วครับ นี่มันน้อยอยู่อะ โอ้ เอาก็เสียดายนี่ เหรอ
โอ้ ทำผูกยังเหมาะเลย
นี่รอผูกมาเอานี่มันหูนี่ เหรอ จี๋น้อยอยู่อะ โอ้โห เหรอ เอาก็เสียดายเปิ้นนะ โอ้โห ออกบนหั้นเต็มเนาะ
โอ้โห เฮ้ย ก็มีด้วย บนมันก็น่าของนะ บน บน
บนมันสำนักไง นี่ นี่สมัยเป๋นหมู่เป๋นจุ๊มอะฮะ ลายปุ้นกะ โอ้ย โอ้ย มาเลย โอ้ ตาย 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 เลิศ มันนี่มันไง ไหนปุ้นนะ เนี่ย ก่ำลังออกนะ โอ้ มันผูกจับอันนี้ มันผูก โอ้ ข้างในปุ้น ในปุ้น โอ้โห ก่อนี้จะไม่เอาเตื้อเนาะ มันผูกใส่ขึ้นมาเอา เนาะ ขอละ หมกหม้อ หมกหม้อเนี่ย ในปุ้นนะ ใจ๋กำใจ๋ ปุ้น ผมปะหลุมปุ้นแล้วครับ โตโตโต ขาวเผือกขาวผอนหลุมปุ้น นี่ก็แม่น แต่นี่มันเอาจ้ะ น้อยอยู่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยปิ้มเอา ผมไปปะหลุมปุ้น นักขนาด
สุดยอด สุดยอดครับ
เอาโลโลโล ขาวเผือก ขาวเผือก
พี่น้องครับ มาเลยครับ
เอาโลโลโล
สุดยอด สุดยอดเลยครับ
โอ้ย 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 จิ้มต๋า
ขาวเผือกนะครับ
โอ้ นี่กะ ของแต๊ครับผม
พี่น้อง ขาวเผือกครับพี่น้อง
ของแต๊จังหายมันแล้ว
แท้จังหายเลยครับ
ปะเต้ย เนาะ เห็ดซางทั้งนั้นครับ นี่นะ เหมาะขนาด โอ้โห ปุ้นซ้ำจี๋น้อยขนาด ปุ้น
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ดู
อย่างนี้แหละของแท้ครับ
เนาะ โอ้
สุดยอด สุดยอด ใจเย็นๆ อย่างนี้ครับพี่น้อง
ตี๋นมันเหนียวตวย ฮะ
เอาน้ำออกก็ได้ ไอ้ ฝากน้ำลองนี่ ลงนี่ได้ อันนี้มาใส่
เดี๋ยวเอาใส่ถังผมก็ได้
อย่างนี้นะครับพี่น้อง
เอาแล้วหลุมมันแถม
จริงนะครับพี่น้อง
ขาวเผือก ขาวเผือก อ่ะ ลุงเก็บเลย เดี๋ยวก่อน
อย่างนี้นะครับพี่น้อง ของนี้ พี่น้องจะนี่นะครับ
ต่อ เล่นหนังเก็บแล้ว
อย่างนี้นะครับพี่น้อง
ขาวเผือก ขาวเผือกอะ
อีนี่แน่นอนครับพี่น้อง
หันลูกหลุมมันมาอันนั้นกี้นะ <coughs> อันหลุมก็มีกะหาง
ลำไปกับหลุมมันนะ
มาดูเขามุดไปหลุมมันนะ
นั่นน่ะ กันเนี่ย
เดี๋ยวใหม่บุกลงไป
ไม่ ไม่ โอ้ย เนี่ย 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 ไอ้ เนี่ย นะ ไอ้ เนี่ย
กำเดียว เดี๋ยวก่อน เนาะ ขาวเผือก ขาวเผือกอะ โอ้โห เห็ดใบเห็ดงามเหรอ
นี่นะครับ ของจริงก็เป็นอย่างนี้ครับ
กี้กระดือมาซ่ามาเนาะ
เนาะ
เอาก๋วยบ้านผมมา ก๋วยขนาดที่ผมเอาใส่กวางนั่นน่ะ
สีแดงนะ
แม่นครับ แต่อี้มันจะแล้วแน่
ต้องรักษาดี ดี ลุงมีกระสอบมาให้ตัวนี้นะ
ผมเอามาเก็บแล้ว ปื้นบรถนะ เอาแล้ว สุดยอดแต่พอยุงก็นัก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมไปจ่วยลุงผมเก็บหลุมก่อนครับ โอ้ แล้ว งามขนาด เอาดอกนี่เนาะ ไอ้ยะ โอ้ บ้านเด็กมันเล่นนะครับ โอ้ ขาวเผือก ขาวเผือก ตี้ลุงซ้ำให้ไปแล้ว ขาวเผือก ขาวเผือกอะ นักแต๊นี่นะฮะ ไป เดี๋ยวผมขอจัดการก่อนครับ ผมขอเก็บก่อนนะครับเนาะ มาครับผม ปานเหี่ยมจุ่มแล้วครับ ไหนวะลุงวิน นี่เหรอ นี่แล้วเนี่ย ขาวเผือก ขาวเผือก โอ้ ขนาด นี่ นี่จุ่มใหญ่สักอะไร นี่จุ่มใหญ่สักอะไรนี่ หมกเหมาะนะครับ เนาะ โอ้โห ยกก่อน นี่ครับ จุ่มปอใหญ่สักตะหือ เห็ดซางครับ เห็ดซาง เหมาะขนาด ครับผม ขอเก็บก่อนนะครับ นี่เห็ดซางครับ ดอกเต็มถุงครับผม
เป็นถุงนะครับ อันนี้ซ้ำอาหารพื้นบ้านครับ โอ้โห ผักหนาม
นี่ผักหนามครับผม นี่ตรงไหน
นี่สวยๆ ผักหนาม
นี่ผักหนามครับผม
กินได้ทั้งนั้นของ
ได้มันจะได้น้อยเต็มไต้ ไป เดี๋ยวสรุปผลงานบ้านเนาะครับเนาะ
เป็นถุงครับ เป็นถุง เป็นไต้ มากำนึงโอเค โอ้ มันแล้ว
เห็ดซางครับ โอ้ ปะตื้อยังบะ เดี๋ยวก่อน มันตบนี่กันกะ ตบขาถุงกันกะ เมื่อกี้มันตบขาถุงนี่แล้วนะ เห็ดซาง เดี๋ยวก่อยๆ โอ้ย เอาหมุนไปมันลายกะ เออ มันอ่อนทั้งนั้น
เนี่ยกะ ได้เตะเนี่ยกะ
เนี่ย
2 วันเจอกันว่ะ
2 วันเจอกัน
กำลังออกไหม
อันนี้น้อย อันแดงปะลึงปะลัง อัน
เขาก็ได้กินนะ
พอหน่อยแล้วนี่ก่อน แดงปะลึงปะลังอะ
แยกกันนะ แยกกัน
เออ แอม แอม แอมนี่
อย่างอี้นี่มันผูกเจอได้ละ
หมดอะ เนี่ย ที่ว่าเขาป้า
ถ้าอย่างอี้เนี่ย ป้าตา มันผูกก็จะอี้ละ
น้อยละมา เดี๋ยวรอสัก 2 วันนะ
ถ้าก็อี้ก็มาบอกบ้านนะกะ
ตกพักน้ำเหรอ โอ้โห เอามามันเซ้งซ้ำ
ดงปลาหมูกูเขายังไปเอานะ
ปลาจงอางยังเข้าไปแต่นะหั่นนะ อันนี้เอาหนอกเนี่ย
มันจะเจอนี่มันถึงเอาก็ตาม ถ้าจะเอา
โอ้ เหรอ ผักหนามร่อนๆ ครับนี่ เหรอ นี่เห็ดซาง
จะเอาไว้ดองอ่ะดี